สบายดีพี่น้อง สบายดีสุมองสุบอนสุขูสุคนไม่ติ้งไม่เอายังไงไร
ให้เอา
ให้นุ่นหน่อยไปตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
ให้เอาหน่อไม้
ไม่ยังอีก
เจ้าก็จะเสียแขนยาวมาหอนดิ
อ่อนก็อดเอามาเตรียมแนวอยู่แนวกินพี่น้องลงไปสู้ทุกคนบอลลกก้ากินข้าวเห็นก่อยเยอะ
เห็น
เบิดขึ้นเทิงหูยังอะไร พอสินมาแล้ว
หึ
พอสินมาแล้วปะ ให้ลูกสาวตรากกล้อง
เงียงละพอละ
อันยังมาเบิ่งด้วยนี่ เห็นบ่นะกล่องไหม
เห็น
แกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวก
พอละจะคือหนังคายงดอก
โดย หึ
จะคือบหนังคายงดอก
เอาหยอดได้ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือได้เห็ดปวกพี่น้องสิวะ เห็ดปวก
ใช่ละ ใช่วัดว่าพอละ
โดย เห็ดปวกมาใช่ไร
จักเลี้ยว
อ้าว
โมโหจักไผไปหา
ให้ไปหา
หรือว่าแม่ตอด
จักแล้วให้ลูกสาวเป็นมือกล้องให้ใส่ใส่ลงเลย
หึ
ฮะ
ใช่หมอเหรอ
หมอ
โอ้ใส่ทุกอย่าง
เดี๋ยวมีอย่างเนี้ย
เอ้ย
เดี๋ยวหากระตากันเอาลงมา
เออเอา
กัน
สบายดีป่าดูปากสองพอน้องมินนี่สองน้องมินนี่นะเด้อ
พอดังๆ
สบายดีป่าดูปากสองพอน้องมินนี่สองน้องมินนี่นะเด้อ
นี่เอออย่าฝากช่องให้พ่อกระปิ่นคือเก่งเถอะได้
อ้าวยังแค่นี้
มีแกงหน่อไม้น้ำพี่น้องนะแกงหน่อไม้อาหารเช้าเฮามื้อนี้มีแกงหน่อไม้แกงเห็ดปิ้งปลาแซ่บแน่นอนพี่น้องอื้อเอาสินมาหลาย
สบายดีป่ะสบายดีป่ะ
ๆว่าเป็นสบายดีพอดาพี่คลิปก่อนมาไพ่รถไพ่พอสินบ่
บอจินเอา เอาอันหมวกเสือมาอัดตาไว้
โดย โดย
หัวดิ
พอสินเพิ่นเอาหมวกอัดอันหาไว้บอกเอามาอีกให้จานจานจานเอามาให้
โอเคค่ะ
จานมาอีก กรึบกรุบกรับนี่
กระลึกกุบกับกระลึกกุบกับ
ปิ้งปลาใส่ถ้วยเนาะนี่เด้
กระลึกกุบกับ
ครบเครื่องบาดเลยเตรียมเอาลงกิน อยู่เทียงหน้าหน่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำได้จ้ะ
น้ำมีอยู่ได้หลุมนี่มีอยู่คือว่ามันบ่เนาะไปพี่น้องไป
เอา พอได้อีก จะมาดีมา
เอาคือสบายดีไรทีกันแล้วไป
อะขนาดแปะ
ออกได้บ่มาพอถือมามาพอถือ
มาก่อนจีเอาติบเก่านะร้อย
อะ
อุ้ยเจ็บมือเด้
ไป
เจ็บมือเด้
สบายดีพี่น้อง
ไปเฮา
ขึ้นรถไฟก่อน
ไปเผือกไปเอาหลักลอยขึ้นมานำ
มาเด้อมาเด้อ
ไปบ้าขี่รถลงใส่สเล้งบ่ละ
ไปทะเลลงบ่
แมน
อ๋อไปทะเล
อ่าปูสาดไว้ ให้พอซินเอาขึ้น
ก่อนปึ๊บ
เดี๋ยว
หยาแท้
ลงก่อนเดี๋ยวหมาเอาไปกิน
อ้าวคือปูหยาแท้เนาะ
เจ้าพูดในได้เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแนวนี้ลอย
จักหนี
เบิ่งเบิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โห มันเป็นตะปูอยู่บนเอาลงคือเก่าอะปูในนี่เลย
อืม
อารมณ์คือเก่า
เอาไอ้เผือก
เลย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 
โอ้ยอยากหันมาพอทีนี้
ไป
ไปขึ้นซาเล้ง
อืม
อ้าวมีแกงเห็ดด้วย
ปลาทูไม่ได้เอาเหรอ
ใช่แล้วประตูไม่มี
อ้าวปลาทูทำไมไม่เอา
น่ากระตุกนะอายลืมเพี้ยนอยู่ได้ไม่แท้นะ
สวัสดีพี่น้อง
มาได้พี่น้อง
มาเด้
ฮะ
ทำไม
อพี่น้อง
ติ๊บเข้ามาติ๊บเข้ามา
ไม่ล้างมือ
มาแล้วไม่เขต
เนี่ยกินเศร้าเฮามีมื้อนี้มี
กินโลก กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
แกงเห็ดปั้ว
กินข้าวกับขั้วตักแตน
คือได้เฮ็ดปวกแล้วซะ
แกงเห็ดปวกมา
นั่นแหละ
ซื้อแม่น้องเทนซื้อตั้งแต่หึงๆแล้ว
น้อง บอกกันแล้วมันก็ออก
แกงเห็ดปวก แกงหน่อไม้
ไม่ซื้อ
แกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาพี่น้อง
ปิ้งปลา
มาเด้อพี่น้อง
ปลาเถอะ เด้อพี่น้องมาเด้อ
ไหนล่ะผักแวน
เอาไป
ผักแวนส่งไปเมืองหมดแล้ว
ผักแว่น ส่งขึ้นเมืองหมด
เออบ่ได้เห็นในกระซ่าเมื่อคืนนี่บักลาย
ส่งขึ้นเมืองเบิดเลย
ร้อยมากนั่นเด้อ
ยับขึ้นดีๆเนี่ยกว่าลุงสิตั้งกล่อง
พี่มานั่งพี่
มาตั้ง
รู้มากค่ะคอยหนังอันนี้
ตั้งอยู่พี่แล้วอ้าวไปเยี่ยมน้อง
อ่าอิหยังดอกก้าบ่นะคือเปื่อน
อ้าว เด้อพี่น้องมาเด้อเอาลงมือมาลงมา
เดี๋ยวกี่ต้มเลย
มาพี่น้อง
น้อยกินยังลูก
ก็คือว่าเป็นเหรียญ
แกงเห็ดบวกใส่ใบมะขาม
อ้าว
โอ้โห
ผักซิ่วในเขียงก็มีคือบ่มาเอา
ไม่รู้สบายดีพี่น้อง
สุดยอดไปเลยเนาะ
แม่น้องมิ้นคือว่ากิน
เป็นตากล้องพี่น้องเอ้ยพอน้องมินหายเป็นตากล้องเร็วนี่นะ
แม่ต้องมีหนำแล้วพ่อเจ้าค่ะ
เอา
อืมอัดเด้อ
อ้าวคักคักคัก
เรื่องเฮ็ดหยังก็เสียคือเก่า
มัดดุมใหญ่แล้วเนาะ
แกงเห็ดปวกจูม
จุ่มน้อยๆ
ทำบ่
นี่คือจะเด็กไหน
แกงหน่อไม้พี่น้อง
อ้าวมันเช็ดกับเพื่อน
อยู่ใกล้ก็บ่เปิดหางอมงอม
ฟังมั้ย
มาแล้ว
อืม
อ๋อคือไม่น่านะ
อุ่นเนาะ
ปั้นข้าวเศร้าพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อู้เกลียนเขาเลยเลย
อีจังหมัดแล้วบ่
ข้าวเหนียวแห้งเนาะ
พี่น้องดิ
มันหลายคืออุ่นโพด
มันจะอุ่น
เนี่ยหนึ่งหลายอยู่บ่หลายคนก็ดี
เต็มหัว
เก้าจิบเดียวกับบอกว่า
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยลมบ่อยๆ
ร่มนั่นนี่นะน้ำบุกไว้
บุกว่าแล้ว
อืม
มาละ
ยอมรับจะเขางาม
อืม
เอาไว้เกินเลย
มันแม่เคี้ยวลืมๆเดียวมาทางกกม่วง
กึ่ง เก๊
งามไว้เนาะ
กึ่ง
เออ ให้เขาของเฮงเขียว
มาแล้วมาแล้วมาดิ้ง
มันให้ผู้นำได้ลายบัดเหลืองอ๋อ
มาแล้วแม่
ก็เจอคุย
คือว่าปุ้ยก็ใจร้าย
พี่เขายังจะครับ
มันแตน
ให้เพิ่นได้ลายเด้
ไปเยี่ยมน้ำกันป่ะ
อ่าเพิ่นนั่นแหละชวนไปสิขึ้นมาแล้วลุง
เฉพาะจังหวัดเลิก
แต่เพิ่นน้องเจ้าเลยเห็นตัวใดกับบรรยายซะก่อน <laughs> สิได้จับเขาเลยเห็นตัวใดกับบ่มีบรรยายเขานะ
ปึ๊บเหลือ ลุงหนึ่งได้ทั้งหน้าเผาแหล่พวก
อืมห้องหัว
ยังคือมาหาปลากวงกันแล้วกันแล้วแหละ
พิษอีกร้อย
เมื่อไหร่
พิษอีกหน่อย
ได้จูบพันทำไมบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างหน้าเขาพี่ได้ยังได้ได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
เจ้าคืออ้าปากกว้างแม่ติงว่าน่ะ
ตั้งหน้าปลาบุ้งก็จะออนไลน์ไปจ้ะ
ทางนั้นบ่ได้ไปเขาก็เยื่องคือกันนั่นแหล้ว
แต่เขาได้
เจ้าเราเพื่อจะได้ตัวหนึ่งว่าว่าว่าซะก่อน
อืม
ไอ้ใครมาเรียกว่าไรเรื่อง
บรรยาย อืมเจ้าปึบเจ้าปึบเจ้าโอ้ยบรรยายเพื่อจะได้เด้อ
บ่ให้เอาโทรศัพท์ไปก็บ่เอาไป
อันนั้นไหน
อืมโทรศัพท์ไปใส่ขี้มันบ่บ่มีให้บ่แคนเบิ่งโลด
อืม
บ่หลักไปแคนจะมาให้
อืม
มานั่งในคันไดหันได้ห้องกากกาก
อืม ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
นอนมาเดิน
นอน
แค่ไหนอืม
ตื่นแต่ดึก มันนอนมันนั่นนอน มันนั่นลงมานอนอยู่ใต้ตีนอ้าวผัดลงมาโจมขึ้นผัดมันได้ตื่นเลยบอกว่าอย่าโจมมันมันนอนอยู่แต่ถ้ามันนอนอยู่หันลูก
คักๆไปเอาไว้ อืม ถ้าซื้อโลดหน่อยปวกคือแซ่บแต่
สองร้อยค่ะ
ละสองร้อย
อ่าถ้ามีตามบาทออกกันบ่เอาไปหาซื้อใช้กับบ่มีแล้วพี่น้องตอนนี้นะหมดยาม
บวกมีสี่
มีอยู่เศร้าบาทก็หาคนก็ได้แต่ร้อยเดียวได้แต่ครึ่งโล
โลก็พอแกงอยู่เราได้เยอะเลยนะ
เอาเลยเนาะ
อืม
หนึ่ง เอาไปละ
ไอ้บ่บ่ฮะ
สองแถวก็คนก็สี่ห้าคน
ไม่หาคนมา
อืม
รอบแรก
นางนี้ลูก
รอบแรกคนบ่หลาย
เจ้าเขาสิสัญจรไปหยังคุมื้อนี้
แม่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ตะกี้ยังว่าเขาไปอันนั้นเนาะ
อืม
ตะกี้ยังว่าเขาไปอันไทยอือ
ทางไทย ไปกรุงเทพกรุงไทยไปอำเภอไปมุกไปนั่นไปนี่อันนี้
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้แล้วเนี่ยคนสัญจร
ไปฮอดสวรรค์แล้วก็ลบมา
อืม
ไปผ่าไฟหรือว่าไปส่งไอ้กี่หน่อย
เลือกแหลนน้ำหลดกระนุยกระนุยกระนุย
จากลากขึ้นน้ำมือใดช่วงย่างขึ้นตู้เวนแล้วล่ะลากขึ้นน้ำดัง
หนาวดิ
น้ำน้ำแกงนี่แหละให้เผือกิน
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นั่นเนาะ
น้ำแกง
เก็บปะ
ร้อยจะบ่หนาวบ่เนาะ
เอาอีกบ่อีกบ่โอ้ก่อน
บ่ได้ซื้อสูตรตกดำหน้ามาบ่
ยังอีเผือกบ่เนี่ยอีเผือกนี่
ไป
เจ้า
เอายัง
เอาเต้นไปใส่เบิ่งผมไม่อีเผือกเนี่ยเบิ่งมาเป็น
ว่ามีชุดน้ำหน้าบ่ยัง
อืม
อ๋อ
บ่ได้
บ่อยากซื้อบ่
แต่อยากซื้อฮะ
คนจังบ่ได้เฮ็ดคนสุดลักนา
ร้อยให้บ่ได้ซื้อเสื้อข่อยในเด้อสุดดำนาข่อยยังสี่ให้ผู้ใด
มาเอาบ่กล้าเออแคท
จำมีสายหนกับตกพี่น้องเอ้ย
เออบัดพอตก
มันยังบ่ยาวบ่ของเจ้าน่ะปะ
อืม
มีอยู่สามรุ่น
อืม
จ้านะ
รุ่นยาว รุ่น รุ่นขานี้
สามรุ่น
เออ
รุ่นขานี้
เออ
เอาดอกดอกไง
รุ่นงอก็มี
ของไส้แดงยังห้ากระโตกคันเด้ซะมันออกงอกแล้ววะ
น้องขอโทษ
ห้ากระโตกมือเขาโลกาน่ะ
รุ่นงอก็มีของระบามึงนะ
น้องป้านะ
อะมือเขาอันจ้างเขาโลกาหั่นน่ะเขาตกกาสองตา
ที่มันเหาะค่ะ
ผู้ว่าสิซีดกะนี่ย่านดำเลยอยู่ย่านบ่ซีดอยู่ผู้ว่าสิซีดกะ
เออถูก บ่แล้วมันยังหลายบ่จังตกเพิ่มอยู่
หน้าใต้อันนี้
พอเอามาให้ปวกแล้ว
จะไปพ่อแล้วว่าได้แล้วบ่เจ้า
เอานะ
เอาดอกมัน
ของไผก็คือว่ากล้าเรือ
เอาเลยเล่ามาก่อน
ดอกมัน
หวานหวาน
เลือกอะไปกับเลือก
หวาน เดี๋ยวพี่น้องกับลูก
แต่งเรายังเหลือเนาะ
เอา
จ้าแย่เงิ่งนะไผมาลูกเอาเมื่อวานคือหลาย
เกิดเวยแก๊สบุบดีจ้ะ
มีคนมาลงว่ะ
คนหลายๆคนเลยในตะกะเมื่อวาน
แม่นบ่
อืม
คือว่าหน้าใกล้กัน
เก่าก็ติดมือเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ยังสิใหญ่อยู่
อืม
บ่มีเนาะใหญ่แบบอันสูงขึ้นนะใหญ่แบบว่าอึ้งๆออกมาคือ
คือคือบริกลาง
ออก
แม่งดอกมันนะ
ออกข้าง
เอาข้าง
เอาไปฟังเลยเลย
มันคือเป็นตุ้ยว่ามัน
คันว่าสิใหญ่สูงน่ะบ่มีแล้ว
หมดจ่อยบ่
หึ
กินก็คือบ่ตุ้ย
มาคือ มันจะพุ่งออกขึ้น
อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นจนท้องจนสิแตก
คือว่าให้มันกินนม
พอแล้ว
เอาปาก
ขอบใจหลายๆพี่น้องทุกคนทุกคนที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ถูกเลย
น้องบ๊ายบายจุ๊บๆบาย
สร้างเรื่องอะไร